เราครบยังดูซิเพื่อนเราครบยังอะคะ ครบไหมครบไหม
เกมอะไรนะครับ
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมนี้เรียกว่าเกมใช่ไม่ใช่
เย่เย่
เดี๋ยวเราอธิบายก่อนนะคะคือเราจะมีคำถามอยู่4ชุดนะคะชุดหนึ่งจะมี5ข้อทีนี้วิธีการเล่นมาแอนมาเป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างที่ผิดนะคะ
เดี๋ยวเราใครจะได้ขึ้นมาเล่นนะคะก็คือว่าเดี๋ยวให้อูจับเบอร์ทุกคนจะมีเบอร์รันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มีเบอร์ประจำตัวนะคะ
ใช่ก็คือเดี๋ยวจะให้อูจับขึ้นมาเล่นทีละคนอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะนับแต้มกันนะคะโอเคสมมติถามมานะเริ่มจากใครคนถาม
ตอบอัน
แอน
โอเคโอเค
ไม่แอนตอบหรือเขาตอบเขาถาม
เขาตอบ
ครับตลก
อ๋อ
โอเคโอเค
ไป
ที่บ้านมาก่อน เขาตอบ
ตัวอย่าง
ไม่ใช่นะคะเราต้องตอบว่าเราต้องตอบอันที่ ถูก
ต้องตอบว่าที่ตรงข้าม คืองี้สมมติว่าแอนถามพี่ว่าพี่หนึ่งเป็นผู้หญิง ต้องตอบว่าอะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พอตอบว่าไม่ใช่จะต้องมีคำอธิบายต่อด้วยว่าไม่ใช่พี่หนึ่งเป็นกระเทยอย่างเงี้ย
พี่กระต่ายกินข้าวยัง
อ๋อ
เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
ต้องไม่ใช่อันที่ถูกด้วยเหรอ
แต่ถ้า สมมติว่า แอนถามพี่ว่าพี่หนึ่งเป็นผู้ชายคำตอบคือใช่จบ
ใช่
โอเคป่ะ
ไม่ต้อง
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
แก้ใช่ไหม
ฮะ
ไม่ต้องแก้ใช่ไหม
ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้
อย่างอาจจะสมมติพี่ใช่ไหมมึงถามว่าพี่เป็นผู้หญิงใช่ไหมพี่จะต้องตอบว่าไม่ใช่พี่เป็นกระเทย
ไอคน ที่ขึ้นเป็นตัวอย่างนี่จะรอดไหมเนี่ย
เออ
แต่ว่าพี่จะเป็นคนถามพี่จะเป็นคนอ่านคำถามเพราะคำถามมี4ชุดเดี๋ยวให้อู๋ช่วยจับขึ้นมา
โอเคได้ค่ะ
ก็จะถามทุกคนต้องตอบใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ก็คือว่าถ้าคำตอบมันคือใช่ต้องบอกว่าไม่ใช่แล้วก็ต้อง
ได้ได้
เรานอนน้อยเราอาจจะเบลอนิดนึง
อธิบายมาอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะคะอย่างเช่นสมมตินะบอกว่า อู๋อยู่ช่อง7
ไม่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
อู๋อยู่ช่อง3
ไม่ใช่
ใช่โอเค จะรอดไหมเนี่ย
อยู่ เคเบิลทีวี
ถูกเงี้ยมันต้องแบบว่านึกออกไหมนึกออกไหม
พอได้ไหมคะ
พอได้ไหมคะพอเข้าใจไหมคะ
พอได้ไหมคะ
พอได้ไหมคะ เดี๋ยวก่อนให้เลือกชุดคำถามค่ะ
พี่มี่อย่าบังสิคะ
คือไม่อยากบอกแต่ว่าคนถามก็ต้องเขียนเฉลยไปด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวงง
ใครอย่าเตะฉันนะ
โอเคเริ่มเลยนะ อูเป็นนักแสดง
ไม่ใช่พี่อยู่เป็นพนักงานขับรถ
โอเค อูจบจากมหาลัยมหิดล
ใช่
โอเคละครเรื่องแรกของอูคือไฟในวายุ
ใช่
อูใส่กางเกงขายาว
ไม่ใช่
ขอบคุณข้าว
ไม่ใช่ เอ้ยใช่ใช่ใช่
อะไรผิดหรือหมดเวลาแล้วอูใส่กางเกงขายาวต้องตอบว่าไม่ใช่
อ๋อเออใช่ใช่หนูงง
ว่า
ใส่กระโปรงมา
ใช่
โอเคได้ไป4แต้มโอเคตบมือให้หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามงงเลย
เป็นถามใช่ปะ
คนถามงงเลย
อะไรวะงง
คนต่อไป
ใครจะโดนตรงนี้ระวังนะ
ต่อไป
ลมเทียนเหรอ
อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่โอ้
อะไรอ่ะ
มันซ้ำ
ซ้ำ
ว่าเป็นเบอร์แอนแล้วบอก
เสื้อแดงห้ามเล่นใช่ไหมอ่ะ
ได้เล่นได้
เลขสองตัวเหมือนกัน จากเมื่อกี้ ลบไปหนึ่ง
สิบ
10
<laughs>
สิบ
ให้แนะนำตัวก่อนไหมคะ
ไม่เอาตัว มาหยิบ อย่าเสียชื่อนะ
โอ้ยต้องตีเฮ้ย
โอเคข้อแรก
ไม่งั้นทาง
ยังทำใจยังใช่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  อู๋ประกวดเอ็มไทยแลนด์ หมดเวลา ข้อสองอู๋ชอบอาหารฝรั่ง
ไม่ใช่
อู๋ใช้โทรศัพท์ไอโฟน
ไม่ใช่ ใช้โลกใช้ซัมซุง
เออ
อู๋ผมยาว
ไม่ใช่
เฮ้ยฉันว่าทุกคนจะต้องอู๋ไหมอ่ะเราจะได้รู้คำตอบ เอาว่าอะไรนะอู๋ผมยาว ใช่ดิ
ผมยาวใช่ใช่
โอเค เรื่องไฟในวายุอู๋เล่นเป็นพระแก้ว
ไม่ใช่
อยากลองเล่นบ้างนะ
เอา
เดี๋ยวเล่นเป็นคุณใหญ่โอเค
เราก็แบบข้อมูลแฟนคลับมาให้
แต้มพอแกอายมาก
ป่ะ
เอา
ต่อไป
เอาหมูเล่นด้วย
ฮะ
ให้ผมเล่น
โอ้ยอู๋เล่นเราก็รู้หมดดีของอู๋แล้ว
อ่ะ
ไม่เราจะเอาข้อมูลแฟนคลับไง
เออเอามาดิ
ระวัง
เอามาเนี่ย
คนต่อไปครับเป็นเลขตัวเดียว
เย่รอด
ได้ไง เห็นเหรอ
เห็น
เออมันเจ็ดค่ะ
เฮ้ยมา
วิวสู้
ช่องหน้าอยู่ไว้ เหลือสองอันไหนเลือก
ไม่เอา
โอเคละครเรื่องล่าสุดคือละครเรื่องพ่อไก่แจ้
ไม่ใช่ค่ะ ไฟวายุ
ได้ไม่เสียชื่อตัวเองไม่เสียชื่อว่ะ อูสังกัดช่องสาม
ไม่ใช่ค่ะช่องเจ็ด
เย้
เจ็ดนะ
อูเป็นคนผิวสีดำ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเก่งอ่ะ อูเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่ค่ะผู้หญิง
อูมี10 นิ้ว
ไม่ใช่ค่ะ21
ได้ตอบถูกหมดเลย เสียชื่อมากเลย เฮ้ยเขายังเจ๋งแล้ว ข้อสุดท้าย
คนท้ายนะครับ
ไม่เก่งอ่ะเก่งว่ะ
เก่งเก่งมากเก่งมาก
สุดท้ายเบอร์อะไร
สอง
เวนตัวเอง
ไม่ได้ต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นเองอ่ะ
ขนาดคิดเองเชื่อเดี๋ยวจะไม่รอด
ใส่ไว้ตอนจับฉลากจะอยากได้
เล่นดีลองถามให้ก็ได้นะ
13ครับ
มาเลย
นี่เมื่อกี้เป็นคนบอกเองอยากเล่นด้วยมาเลย
มาเนี่ย
ด้วยโอเค รู้เราโด่งดัง นางเอกละครเรื่องแรกของอู๋คือชมพู่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว ต่อดิไม่ใช่แล้วต่อ
มายุรา
ไม่ใช่แล้วใครก็ได้
มาอยู่
มายุรา คือถ้าบอกไม่ใช่มันต้องแบบ
อ๋อไม่ต้อง
มีเหตุผลด้วย
ต่อโอเคชื่อจริงอู๋คือสมิทธิ
ไม่ใช่ ดวงดาว
อูเป็นผู้ชายเตี้ย
ไม่ใช่ อ้วน
บอกว่าใช่ดิเพราะว่ามันไม่ใช่คือใช่
ใช่
โอเคผิด โอเคในเรื่องละครพ่อไก่แจ้อูเล่นเป็นตัวละครชื่อแท่น
ใช่ใช่ใช่
ใช่ โอเคอูเป็นคนจังหวัดชลบุรี
ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ศรีสะเกษ
โอเคสีแต้ม ใครรู้ตัวว่าได้ตอนที่หนึ่ง เก่งมากอ่ะของรางวัล
ใช่เพราะว่ามันต้องจำสลับกัน
แต่ไม่เอาแต่ไม่เอาแต่เสียสละ
มอบ
แต่เสียสละคือนี้นะคะ เป็นหนังสือ F3 นะคะนี่ F3 แฟนคลับนะคะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับ เรื่องราวของวงการบันเทิงของช่อง3แล้วก็เป็นผู้อุปการะคุณในทุก meeting ของเราเลย ต้องขอบคุณผ่านน้องแต่นะคะในนี้จะมีคอด้าของพี่อู๋แล้วก็พี่อู๋ได้เซ็นชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เก็บเป็นที่ระลึกค่ะ
เป็นชื่อว่าอะไรอะดวงดาว
ดูดาวจากจังหวัดศรีสะเกษ
คนละเล่ม คนละเล่มคนละเล่มคนละเล่ม
เอามาเลยค่ะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอ่ะทีละคนก่อนอ่ะมองกล้องนะคะหนึ่งสอง
ขอกล้องนี้ด้วยนะ ต่อไป ต่อไปกล้องนี้นะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค
ขอบคุณครับ
ใครต่อมาใครเล่นเกมออกมาแล้วเลยค่ะ
เมื่อกี้ใครคะ
คนนี้ใครอ่ะ
มิวอ่ะเฮ้ยน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
รับหนังสือด้วยเนาะ
กล้องนี้ก่อนนะคะอ่ะจับสื่ออันหนึ่งสองสามหนึ่งสองเรียงค่ะ
เอากล้องนู้นด้วยค่ะ
ตรงนี้ด้วย
เอากล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อย
สองกล้องนะจ๊ะตอนนี้เป็นดาวหน้ากล้องนะจ๊ะ
หนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณค่ะ
พี่ผู้ชายอ่ะ
ใครหัว
ได้ทุกคนเลยเหรอ
ได้ทุกคนค่ะได้ทุกคนค่ะได้ทุกคนค่ะ
แข่งไปงั้นแหละอยากแจก
เอากล้องนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
กล้องนี้ก่อนนะหนึ่งสองสามโอเค
อ่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามเรียงค่ะ
เดี๋ยวใครคนนึงอ่ะแต่ไม่เอาเนาะเก็บ
ให้
เดี๋ยว
เอางี้ให้อูจับให้อูจับขึ้นมาอีกชื่อหนึ่งคนนี้ไม่ต้องเล่นแต่ได้แฟนๆ
จับเบอร์ก็ได้
ไม่เป็นไร
มีลายเซ็นนะเนี้ย
ใช่ใช่มีลายเซ็น
เดี๋ยวให้ทุกฉบับ
แต่บอกมีทุกฉบับ
เบอร์10ครับ
ไม่เอายกเลิกได้แล้ว
ได้ครับ
แต่รู้สึกดวงดีนะแกมาแต่ละคนนะ
เบอร์7ครับ
เจ็ดอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยขยับยาวหน่อย
เมื่อคืนง่วงนอนมากใช่ไหม
เบอร์8ครับ
8
ได้แล้ว เฮ้ยเปลี่ยนอีกด้านได้ป่ะเมื่อกี้มันเป็นนี่ละเออบอมบอม
ไม่เล่นนะ
อยากมา
สอง
แตกคาปากเลย
โอเค
หนึ่งสองสาม